เอา แล้วไปเอางูอะไรมา ตายอยู่ตรงนี้ฮะ เอามาแต่ไหน เข้าบ้านนี่โอ้โหพวกมึงนี่เนาะ มันตายแล้วเนี่ยว่ะ พวกมึงนี่ สุนัขเจองูนะคะเป็นน่าจะเป็นงูอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่ามันตายแล้วค่ะ <coughs> อ๋อ งูตัวนี้ประเภทนี้น่าจะไม่มีพิษนะคะ พอดีแม่ตุ๊กเพิ่งเข้ามาในบ้านก็มาเห็นเนี่ยค่ะเขานอนอยู่แล้ว นะคะ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานจ้านั่นตัวผู้ตัวสีแดงอันนี้ก็ แบล็กนะคะตัวสีลายเสือค่ะ นะคะ ไปเอามาจากไหนพอดีบ้านแม่ตุ๊กมันก็จะเป็น พื้นที่การเกษตรก็ส่วนมากเนาะพื้นที่2 ไร่ก็เป็นพื้นที่บ้านแล้วก็พื้นที่ เราทำอะไรนะ เราทำเกษตรแม็กระวังนะ อันนี้ก็คือ สุนัขเขาหัดไว้ด้วยค่ะ ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียนะคะ ดู นี่นะ โอ้ ว้าว ว้าว เป๊กเป๊กเป๊ก เล่นกันใหญ่เลย งูน้อยนะคะมันตายแล้วค่ะ ว้ายแม่ ว้ายแม่ ตายแล้ว พอดีขับรถมาเจอนะคะไม่รู้ว่า <coughs> ช่วงนั้นช่วงแม่ตุ๊กไม่อยู่เนาะขับรถออกไปน่าจะ ไปรับลูกค่ะ ไปรับลูก มาเจอ เดินออกพอดีตกใจหมดเลยค่ะ <laughs> เสียง แม็กแม็กแม็ก แม็กแม็กแม็ก จะมาแต่ไหนกันนะพวกเธอ แบล็คครับ แบล็คครับแบล็คไปเอางูมาแต่ไหนกันลูก เอางูมาแต่ไหนกันเนี่ย นู่นค่ะ ว้างูอะไรเนี่ย งูอะไรคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็หยุดแล้วค่ะ ไม่ใส่ใจเพราะว่างูไม่ดิ้นละ เพราะว่า น่าจะตุยไปนานแล้วค่ะ เล่นกันนะคะ อันนั้นแม็ก อันนี้แบล็ค แบล็ค แบล็ค สวัสดีครับแบล็ค สวัสดีครับผมชื่อแบล็คครับแม่ แม่พูดอะไรกับใครแม่ แม่พูดกับใครแม่พูดกับใครนะแม่ แม่พูดกับใครเนี่ย ตัวใหญ่กว่าเขา วิ วิ กินข้าวกับตับนะคะ ตับหมู แม่ตุ๊กก็ต้มข้าวแล้วก็ตับหมูให้เขานะคะ แล้วก็อาหารสุนัข นะคะ ผสมกัน โอ้โห วันละกะละมังละ5ตัว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม อันนี้ก็คือสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานทั้งหมดนะคะ ก็คือมี5ตัว 1 2 3 แล้วก็4ตัวที่5เนี่ยค่ะ นะคะ ได้งูกันอีกแล้ว งูอะไรอ่ะ มืดตึ๊ดๆไปแล้วค่ะ